An underground lab in China has been tasked with a mysterious goal.
แล็บใต้ดิน แห่งหนึ่งในจีน ได้รับมอบหมายให้ทำงานตามเป้าหมาย ลึกลับ นั่นคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอนุภาคขนาดเล็กมากที่เรียกว่านิวทริโน โดยจีนน่าจะเป็นประเทศแรกในโลกที่ทำการศึกษาในลักษณะดังกล่าวได้สำเร็จ นิวทริโนได้รับความสนใจจากสาธารณชนเป็นครั้งแรกในรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง 2012 ในภาพยนตร์เรื่องนี้ นิวทริโนชนิดใหม่ได้ให้ความร้อนแก่แกนกลางของโลก ส่งผลให้เกิดหายนะวันสิ้นโลก โชคดีที่โครงเรื่องนั้นเป็นเรื่องสมมติ แม้ว่ามันจะแสดงถึงธรรมชาติที่เรายังไม่ทราบของนิวทริโนและพลังงานที่พวกมันปล่อยออกมาได้ หากมนุษย์สามารถควบคุมพวกมันได้ในสักวันหนึ่ง ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม พลังงานและอำนาจทำลายล้างของอนุภาคเป็นที่ทราบกันมานานแล้วในรูปแบบอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น พลังงานปรมาณู ประเทศแรกที่เชี่ยวชาญด้านพลังงานปรมาณูใช้พลังงานดังกล่าวเพื่อยุติสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยสหรัฐได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ที่ญี่ปุ่น นิวทริโนมีขนาดเล็กกว่าและลึกลับกว่าอะตอมอีก เมื่อ 100 ปีก่อนผู้คนไม่มีทางรู้เลยว่าอะตอมทำอะไรได้บ้าง ทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่านิวทริโนมีพลังงานมากเพียงใด และการแข่งขันเพื่อค้นหาคำตอบก็เริ่มขึ้น กลับมาที่ห้องแลบของนิวทริโนของจีน นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญคนนี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐ เขาเป็นสมาชิกต่างชาติของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของสหรัฐ ไปเจาะลึกเรื่องราวนี้กันค่ะ ภายในห้องแลบใต้ดินนี้ จีนหวังที่จะชนะการแข่งขันระดับโลก เพื่อไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในฟิสิกส์อนุภาค หอสังเกตการนิวทริโนใต้ดินเจียงเหมิน หรือจูโน่มูลค่า 300 ล้านดอลลาร์ ตั้งอยู่ลึกลงไปใต้ผิวดินของมณฑลกวางตุ้งของภาคใต้ของจีน 2,300 ฟุต ในไม่ช้านี้จะเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนิวทริโน ซึ่งเป็นผลผลิตจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ นิวทริโนขนาดเล็กมากจำนวนหลายล้านล้านอนุภาคเคลื่อนผ่านสสาร รวมถึงร่างกายมนุษย์ทุกๆวินาที
Cannot publish a paper.
เฉาจุนเป็นรองผู้จัดการของจูโน่
One neutrino can.
หนึ่งนิวทริโนสามารถเปลี่ยนเป็นอีกนิวทริโนได้ขณะชน ดังนั้นคุณสมบัติพิเศษดังกล่าวอาจมีผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างมาก ธรรมชาติทำงานอย่างไร และจักรวาลวิวัฒนาการอย่างไร
จูโน่ประกอบด้วยอุปกรณ์ทรงกลมขนาดยักษ์ที่มีหลอดตรวจจับแสงหลายพันหลอด ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะถูกปิดผนึกไว้ในสระน้ำรูปทรงกระบอกสูง 12 ชั้น นักฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนจากทั่วโลกจะวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับนิวทริโนที่ปล่อยออกมาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 2 แห่ง
ภายใน 6 ปีเราจะได้รับคำตอบเกี่ยวกับเป้าหมายหลักของเรา ที่จะวัดการเรียงลำดับมวลของนิวทริโน และเราวางแผนที่จะทำการทดลองนี้เป็นเวลา 30 ปี
นอกจากนี้ยังมีการสร้างหอสังเกตการนิวทริโนในประเทศอื่นๆด้วย จูโน่มีกำหนดจะเริ่มดำเนินการในช่วงครึ่งหลังของปี 2568 ซึ่งเร็วกว่าดูนมาก ที่กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างในสหรัฐ และประสบปัญหาความล่าช้ากับงบประมาณเกิน คาดว่าดูนหรือที่ย่อมาจาก Deep Underground Neutrino Experiment จะเริ่มดำเนินการได้ประมาณปี 2573 ในส่วนของการประยุกต์ใช้นิวทริโนในชีวิตจริงนั้น จนถึงปัจจุบันยังคงเป็นเพียงแนวคิดที่ห่างไกล อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์บางคนได้พิจารณาความเป็นไปได้ในการส่งข้อความระยะไกลผ่านนิวทริโน ซึ่งเคลื่อนที่ผ่านสสารที่เป็นของแข็ง เช่นโลกด้วยความเร็วใกล้แสง หวังอี้ฟางหัวหน้าวิทยาศาสตร์ห้องทดลองของจีนมั่นใจว่า จีนจะเป็นประเทศแรกในโลกที่ไขปริศนานิวทริโนได้
The one in the US will be 6 years.
สหรัฐจะตามหลังเรา 6 ปี ส่วนฝรั่งเศสและญี่ปุ่นจะตามหลังเรา 2 หรือ 3 ปี ดังนั้นเราเชื่อว่าเราสามารถบรรลุผลสำเร็จของลำดับชั้นมวลก่อนทุกคน
หวังเป็นสมาชิกต่างชาติของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของสหรัฐ ตามเว็บไซต์ของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ หวังได้รับปริญญาเอกในอิตาลี และได้เป็นนักวิจัยที่สถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์และมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เว็บไซต์ของจีนระบุว่าเขาได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการ Thousand Talents Program ของจีนในปี 2543 1 ปีต่อมาเขาจึงเดินทางกลับประเทศจีน โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อดึงดูดนักวิชาการชาวจีนที่ทำงานหรือศึกษาในประเทศตะวันตก ภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์จีน พรรคพยายามที่จะคัดเลือกนักวิชาการเหล่านี้ โดยให้แรงจูงใจให้พวกเขากลับมายังประเทศจีน พร้อมกับความรู้ที่พวกเขาได้รับจากตะวันตก